ถืกครับพี่น้องครับผม โอ้ มาเบิ่งครับพี่น้องครับผมว่าเป็นปลาหยังเนาะครับ โอ้ สวัสดีครับผม กะกราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม มื้อนี้กะพ้อกันอีกแล้วครับ กับหาอยู่หากินครับผม <laughs> ไม่ใช่เล่ก็มาแล้วครับผม ไป ครับผม พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม หมายใหม่ครับพี่น้องครับ ลองมาเบิ่งครับผม หมายนี่สิหมานบ่หมานครับผม เดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้องครับ ไปครับผม หลังแรกครับผม ใส่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ครับผม บรรยากาศหมายใหม่ครับพี่น้องครับผม บรรยากาศยามแลงครับผม งามๆครับพี่น้อง ข้าวกำลังออกฮวงครับพี่น้องครับ น้ำก็กำลังลงครับพี่น้อง พอดีใส่เบ็ดเลยครับผม บรรยากาศดีๆครับผม ข้าวกำลังออกฮวงครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดยามแลงครับพี่น้องครับผม นี่ครับ บ่ทันแล้วนะครับผม ครับ ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผม เมื่อยเอแลครับพี่น้องครับ ไปครับผม ตามไปนำกันครับ ตามแล้วก็สิขึ้นกลับบ้านก่อนครับผม ไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะครับ อีกสักประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็สิออกมายามใหม่นะครับพี่น้องครับ ครับผม ใส่แล้วนะครับ ใส่ปลาเข็งหน่อยครับผม สองสามตัวครับ ตอนยามกลับครับ ครับผม ประมาณทุ่มหนึ่งครับผม เดี๋ยวจังสิพามายามใหม่ครับพี่น้องครับ ไปครับผม ไปกินข้าวกันครับ ครับผม บรรยากาศยามคืนครับ หลังจากกินข้าวแล้วครับพี่น้องครับผม ก็สิพามายามเบ็ดครับพี่น้องครับ โอ้ ทั้งผุ้นมีแต่ตากบตาเขียดครับผม เต็มหนึ่งครับผม อีสานใต้บ้านเฮาก็อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ครับผม คันเบ็ดครับ หลังแรกก็บ่ถืกครับพี่น้องครับผม ไปครับผม พยายามเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ก็พยายามไล่แต่ทางนี้ไปก่อนเนาะครับผม พุ้น ทางนั้นดึงๆนะครับผม โอ้ ไปเนาะครับผม พุ้น ดึงแล้ว โอ้ ปลาเข็งไงครับพี่น้องครับผม เหยื่อไส้เดือนครอบจักรวาลครับพี่น้องครับผม ก็สิถืกเบิดปลาเบิดทุกแนวนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาเข็งไงครับพี่น้องครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับผม ใส่
หมู่นี่ไปนี่ก็พอ
รอบนี้บ่หมานพี่น้อง มาเบิ่งก่อนนะ ปลามันเป็นตัวจังไดพี่น้อง นี่ หมายนี่บ่คือ คนใส่ดุครับพี่น้อง นี่แถวๆ นี่ ปลามันลึ่งเบ็ดเนาะ โอ้ย ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง ครับ
มันน้ำมันก็ลด
เออ น้ำมันก็ลด ถ่าอีกจักหน่อยก่อน ปลามันลึ่งเบ็ด คนใส่ดุ ทั้งมองทั้งเบ็ดอยู่นี่ เต็มหนึ่ง
เก็บปากมัน
ไป มื้ออื่นเช้าจังว่ากัน <laughs> มื้ออื่นเช้าจังสิมาใหม่ครับพี่น้อง ไปครับผม ไปนอนเอาแฮงก่อนครับ จังไปหาหมายใหม่เนาะ หมายนี่คนใส่ดุครับพี่น้อง หมายตีนบ้านครับ นี่ เห็นกบตัวบักใหญ่หนึ่งครับ หนึ่งหัน ว่าสิมาใส่เบ็ดกบเนาะ เดี๋ยวพามาใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆ ครับผม ครับผม บรรยากาศน้ำหมอกลงครับพี่น้องครับผม ครับ ยามเช้าๆ ครับผม เดี๋ยวจะพามายามเบ็ดนะครับพี่น้องครับ หลังแรกบ่ถืกครับพี่น้องครับผม พันอยู่ครับผม พัน น่าจะบักหอยเชอรี่นะครับผม เบื้องหลังต่อไปครับ ถืกคือกันครับพี่น้องครับผม โอ้ น้ำหมอกลงแฮงครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับผม ถ่ายบรรยากาศงามๆ ครับพี่น้องครับผม นี่ครับ ยามเช้าๆ ครับพี่น้อง ข้าวก็กำลังออกฮวงครับพี่น้องครับผม นี่ครับ กลางเดือน 10 นะครับผม โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับพี่น้องครับผม น้ำหมอกก็กำลังลงครับพี่น้องครับ ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาครับพี่น้อง น้ำก็กำลังลดครับพี่น้อง ไปครับ เก็บเบ็ดนำกันครับพี่น้องครับผม ยามเช้าครับ มื้อคืนนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับพี่น้องครับผม หมายนี่น่าสิมีคนมาใส่ดุครับพี่น้องครับผม หมายตีนบ้านเนาะครับ <laughs> คนมาใส่หลายขนาดครับพี่น้อง ปลาน่าสิลึ่งเบ็ดครับพี่น้อง ปลาก็เลยบ่ค่อยกินเบ็ดหลายปานใดครับ มีแต่ปลาเข็งครับพี่น้อง เหยื่อครอบจักรวาลคือเก่าครับ ไส้เดือนครับ มื้อหน้าจังสิหาเหยื่อเขียดเหยื่ออีปูมาใส่ครับพี่น้อง บรรยากาศหนาวมาแล้วครับ พยายามไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมจนสุดครับ หลังหนามีอาการครับพี่น้องครับผม ครับดึงเย็บๆครับผม สักปลาอย่างครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ปลาอย่างเนาะครับผม ปลาคอครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ปลาคอครับพี่น้องครับผม ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ โอ้หลังนี้ก็ถือครับพี่น้องครับผม โอ้ มาเบิ่งครับพี่น้องครับผมว่าเป็นปลาอย่างเนาะครับ โอ้ ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องครับผม โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องพุ่น ครับ ซำฝ่ามือเลยครับผม โอ้ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องครับผม ตัวใหญ่เลยครับผม <laughs> ก็เคยเห็นครับผมตัวใหญ่ปานนี้ครับ ปลาเข็งยักษ์นะครับผมนี่ ครับ กับซำฝ่ามือนะครับผม ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ ตามมาเบิ่งปลาไหลครับผม เบิ่งปลาไหลกับปลาคอ นี่ บ้านบ่าวใช่ครับได้ปลาไหลเมื่อคืนนี้ครับโอ้ ปลาดุกครับพี่น้อง ดุกรัสเซียใหญ่ครับนี่ อันนี้มื้อเช้านี่บ่นี่
นั่นแหละ
โอ้ครับโอ้ ผมโอ้ตัวใหญ่อีหลีครับรัสเซียอีหลีครับผม โอ้ กับปลาคอใหญ่ ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องกับปลาดุกครับ เบิ่งแขนกับปลาครับผม ประมาณนี้ครับ เบิ่งความยาว ได้ปลาไหล ปลาไหลกับตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ใส่บังลั่นเมื่อคืนนี่ โอ้ยปวดอีหลีอันนี้บ่าวเท่ครับ <laughs> กับบ่าวชัย อันนี้ ผมก็ไปใส่ครับผมขึ้นบ่ถือครับถือบ่หลายมื้อแรกนี่สิไปล่าใหม่เนาะ มื้อแรกไปใหม่มื้อแรกไปใหม่ เข้าไปผิดหม่อง เห็นปะ ไปผิดหม่อง มันธรรมดาปลาดุก ตัวสำขา โอ้ปวดอีหลี ที่บ้านคุณยายทองครับ เอาไป เดี๋ยวมื้อแรงออกล่าไหมมาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องครับผม <laughs> ได้บ่หลายนะครับมื้อนี้ครับหมายนี้เขาเจ้าใส่ดุนะครับผมปลาอาจจะ คล้ายๆแบบว่าชิ้นเบ็ดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ผมว่าได้หลายได้หน่อยครับ ครับผม ปลาค่อตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับ ปลาค่อตัวหนึ่งกับปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้แต่ปลาเข็งครับผม หมายนี่ปลาลึ่งเบ็ดครับพี่น้องครับ หมายตีนบ้านนะครับผม ไปใส่บ่ไกลครับพี่น้องครับ ไปครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ถืกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำแน่เด้อครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ